ครับ เพื่อนๆ insurance ทุกท่านนะครับ ธุรกิจสองข้างทางตายสนิทนะครับ ปิดตัวลงอย่างต่อเนื่อง และผมถามว่าลูกค้าของท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่า ถ้าอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วก็สาหัสครับ ลูกค้าไปไม่รอด เราไปไม่รอด มันเป็นโดมิโน มันเป็นกฎธรรมชาติ ลูกค้าไปไม่รอด แล้วก็ไปไม่รอด ลูกค้าเอาตังค์ไหนส่งเบี้ยครับ อันนี้ผมหมายถึงลูกค้าเก่านะ ลูกค้าใหม่ไม่ต้องพูดถึง ลูกค้าใหม่ไม่ต้องพูดถึงครับ สาหัสครับ ชั่วโมงนี้เขาจะต้องตัดแขนเอาชีวิตไว้ ก็คือเอาตังไว้ประคองชีพนะฮะ จะเอามาส่งเบี้ยประกัน ท่านว่าคนคนถึงที่สุดแล้วเนี่ย เขาจะเลือกอะไร เขาต้องเลือกเอาตังไว้ประคองชีพ ดังนั้นท่านลูกค้าของท่านอยู่ในกลุ่มนั้น ท่านเหนื่อย ลูกค้าเหนื่อยแน่ ท่านก็จะเหนื่อยตาม นี่เราเป็น Life Planner เราต้องเป็นนักวางแผนและแก้ปัญหาให้ลูกค้า ถึงเวลาแล้วที่ต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้า ถึงเวลาแล้ว นี่เราจะพูดยังไง เราจะมีกิมมิคอย่างไร เราจะมี paper อะไรที่เห็นแล้วว้าว เห็นแล้วชัด เห็นแล้วคลิก นี่ฮะลูกค้าเก่าผม สามกรมธรรม์พ่อแม่เอ่อเอ่อสามีภรรยา ซื้อไว้สภโบราณ ดึกดำบรรพ์ซื้อไว้สิบสามปีแล้วนะฮะ ผ่านมาครึ่งทางแล้วทำแบบธนทรัพย์สามสิบทับสามสิบ ลูกค้าเก่าผม ผมต้องไปช่วยเขา ผมไม่ได้ขายประกัน ไม่ได้ขาย insurance มาประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้ว แต่โควิดมันทำให้ผมต้องเปลี่ยนแปลง ผมก็ต้องกลับไปหาลูกค้าเก่านะ ไม่ใช่ลูกค้าใหม่นะ ผมไม่เอาลูกค้าใหม่ เพราะลูกค้าใหม่ต้องสร้างสายสัมพันธ์ อันนี้ลูกค้าเก่าไม่ต้องสร้างสายสัมพันธ์ครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นใคร นี่คือข้อดี นี่ท่านจะมี mindset ชุดความคิดอย่างไร ที่จะต้องไปบอกกับลูกค้า หนึ่ง สอง สาม สี่ blah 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 ไป ลูกค้าเห็นแล้ว อืมใช่ ลูกค้ายอมรับเชิงประจักษ์ และท่านต้องมี paper ที่ชัดเจน ลูกค้าเนี่ยสามเล่มสามกรมธรรม์เนี่ยสามหมื่นเอ่อห้าหมื่นนะครับ ถ้าผมไปเก็บเบี้ยประกันปกติ ผมได้ค่าเก็บอยู่ที่ประมาณแถวไม่ถึงห้าร้อยมันสองเปอร์เซ็นต์นะฮะห้าหมื่นเท่าไหร่ครับ ดูสินะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นคูณสองเปอร์เซ็นต์ผมได้ค่าเก็บไม่ถึงพัน แต่ผมไป mix port นี่ฮะ นี่คือเห็น นี่คือ paper เห็นแล้วต้องว้าว เห็นแล้วต้องคลิก ลูกค้าเห็น อืมใช่ มันได้ มันดีจริง ลูกค้าต้องได้ประโยชน์สูงสุด ท่านฟังผมนะ ลูกค้าต้องได้ประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่เราได้ประโยชน์สูงสุดนะ อย่ามองคอมนะ เมื่อลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดคำว่าได้ประโยชน์สูงสุดคือ ส่งเบี้ยเท่าเดิม ได้ความครองสูงขึ้นจากสภโบราณ เป็น วี พี สี่ หรือสภโกท่านว่ามันว้าวไหมชั่วโมงนี้ เข้าโรงพยาบาลโควิด ท่านว่าขั้นต่ำต้องแสนแสนบวก เหยียบล้าน แล้วผมถามไอ้สภเก่านับชิ้นจ่ายมันพอไหม เข้าห้องปัจจุบันเนี้ยสตาร์ท สามพันแปดร้อย โรงพยาบาลเอกชน เขาซื้อไว้ห้องละพันสองท่านว่ามันพอไหม แล้วท่านไปเก็บเบี้ยเขามาส่งบริษัท แล้วเขาป่วยเข้าโรงพยาบาล แล้วเขาไม่พอจ่าย ท่านถามจริงๆ ท่านท่านภูมิใจไหม ไม่ฮะ ลูกค้าสรรเสริญแน่ เขาจะบอกว่าฉันส่งมาตั้งสิบสามปีฉันไม่เคยเคลมเลย พอฉันเข้าโรงพยาบาลจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามหรือโควิดก็ตาม ฉันเบิกได้ไม่หมดเบิกได้ไม่ครบส่วนเกินเยอะแยะเลยผมถามว่ามันมันเกี่ยวกับใครฮะมันผิดที่ใครครับบริษัทเขาไม่ได้ผิดเข้าใจตามเงื่อนไขโรงพยาบาลเขาไม่ได้ผิดเขาก็ต้องเก็บค่ารักษาตามปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไงทุกอย่างมันแพงขึ้นหมด ค่ารักษาพยาบาลก็ปรับขึ้น แต่เราเนี่ยแหละครับผิดเราไม่ไปบอกลูกค้าให้ลูกค้าปรับพอร์ตให้ลูกค้าซื้อเพิ่มผมถามว่าซื้อเพิ่มก็ขายไปแต่ถามว่าลูกค้าเขามีตังค์ไม่ได้ซื้อเพิ่มอ่ะเคลียร์ตรงนี้ก่อน ถ้าท่านยังไม่เข้าใจ mindset นี้เนี่ย ท่านเดินต่อไม่ได้ ถ้าลูกค้ามีตังค์ก็ขายไปปกติ ขายเพิ่มไปเลยสพโกอ่ะหรือจะเอาเป็น วี พี สี่ ก็ได้แต่ผมว่าผมลูกค้าไม่มีตังค์ธุรกิจของเขาปิดตัวลงเขาจะเอาตังค์ไหน เคลียร์ตรงนี้กันก่อน ท่านต้องไปช่วยเขาแล้วต้องมี paper navigator เนี่ยเนี่ยมันเข้าใจง่ายมันเห็นภาพชัดเห็นแล้วคลิก เข้าใจเขาคลิกไหมคลิกแปลว่าเคลียร์เข้าใจอ่ะ เมื่อลูกค้าปรับพอร์ตมาปุ๊บเบี้ยห้าหมื่นนะฮะคอม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอากลมๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับ ห้าหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้คอม หนึ่งหมื่น อ่ะ ผมถามหน่อยผมไม่เก็บเบี้ยประกันปกติผมได้ค่าเก็บไม่ถึงพันแต่ผมไป mix พอร์ตลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดส่งเบี้ยเท่าเดิมผมได้ค่าคอม หนึ่งหมื่น ท่านว่าอันไหนเจ๋งกว่ากันนี่ครับ By Navigator สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องช่วยเขาผมถามว่าโควิดชั่วโมงเนี้ย วันที่ผมพูดเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ด นะฮะติดเชื้อกัน สามหมื่น ตายเกือบสามร้อย ท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ดังนั้น เมื่อเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือลูกค้าท่าน ท่านจะทำไงครับท่านต้องมีวิธีนี่ฮะท่านจะต้องมีเขาเรียกว่าการ mix พอร์ตท่านต้องเข้าใจนะครับในบริบทของลูกค้าเนี่ยฮะเดี๋ยวก่อนนะ ผมเลื่อนก่อนนะครับ เนี่ย วิธีการที่ mix พอร์ต mix ยังไงท่านต้องมีอุปกรณ์ท่านต้องมีความเข้าใจมากพอว่าลูกค้าส่งแบบเดิมลงไปเนี่ยแบบเดิมเนี่ยนะฮะ ลูกค้าเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยไม่พอจ่าย นะครบอายุสัญญาก็ได้เงินแค่ก้อนหนึ่งแต่ถ้า mix พอร์ตแล้วลูกค้าค่ารักษาเพิ่มขึ้นเป็น วี พี สี่ เป็นสพโก ครบสัญญาก็ได้เงินเท่าเดิม เงินครบสัญญาเท่าเดิมกับอันเดิมแล้วผมถามว่ามันเสียหายตรงไหน มันเสียหายตรงไหนให้ลูกค้าซื้อเพิ่มใหม่เขาไหวไหมครับ อยากดูรายละเอียดใช่ไหมครับเอามาดูรายละเอียด นี่ครับผมขออนุญาตแบบนี้นะอ่าโอเคให้ท่านเห็นแบบนี้แล้วกันนะครับนะ เพราะว่าจะให้ท่านดูใน iPad นะตัวเนี้ยมันมันมัน มันขยับไปขยับมาดูจากนี่แล้วกัน MacBook นะท่านดูนะฮะ ผมจะให้ท่านดูคร่าวๆนะครับนะท่านดูตามนะเนี่ยลูกค้าอะไรเนี่ยเบี้ย สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสามพัน บาทเนี่ยสพ พันเจ็ดร้อย แล้วก็ วี พี ห้า นะครับรวมกันนะพอ mix พอร์ตปุ๊บเป็น สามพันสามพันหนึ่งร้อย ถูกลงลดลง เจ็ดร้อยแปด บาทลดลงนะเป็น วี พี สี่ นะฮะ โอเคครับนี่คือรายละเอียดที่จะต้องมีข้อมูลอยู่ในในในการสอนนะครับนะโอเคเนี่ยสพพันเจ็ดนะครับ เข้าห้องสตาร์ทที่สามพันแปดนี่คือข้อมูลเหล่านี้ท่านต้องมีอุปกรณ์เชิงประจักษ์ท่านต้องมีเขาเรียกว่า ใบที่ลูกค้าเห็นแล้วคลิกเห็นแล้วยอมรับเห็นแล้ว เชื่อในข้อมูลที่เรานำเสนอเนี่ยสิบเจ็ดวันหนึ่งล้านโควิด เห็นไหมฮะเนี่ยท่านต้องมีใบรวบตึงใบเนี้ยใบเนี้ยสำคัญมากใบสรุปรวบตึงสำหรับลูกค้านี่ใช้ใบเดียวเนี่ยใบเนี้ยเนี่ยเนี่ยใบเนี้ยที่ผมหาลูกค้าเนี่ยใบเนี้ยใบนี้คือใบนี้ ใบนี้ใบเดียวมันได้อะไรบ้างบลาบลาบลาไปลูกค้าเห็นคลิกเลยดาวคือได้มากกว่าเห็นไหมฮะเสร็จปุ๊บท่านดูครับ ถ้าผมไม่เก็บผมได้ค่าเก็บหกร้อยพอไป Mix Port ผมได้ค่าคอม หกพันหกร้อย นะเห็นไหมเนี่ยผมถามหน่อย วี ไอ พี สี่ไอ้พูดผิดอ่าสพพันเจ็ดกับ วี ไอ พี ห้าเนี่ยมันได้อะไรบ้างท่านต้องรู้เชิงลึกและ วี ไอ พี สี่ มันดีกว่ายังไงท่านต้องรู้เชิงลึกเนี่ยรายละเอียดที่เราต้องไปบอกเขาอะเนี่ยที่เราต้องไปบอกเขาว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่เขาซื้อไว้ของเก่าค่ารักษา วี ไอ พี อ่าสพพันเจ็ดกับ วี ไอ พี ห้าเนี่ยมันมีข้อด้อยยังไง และทำไมต้องเปลี่ยนเป็น วี ไอ พี สี่ เพราะ วี ไอ พี สี่ มันดีกว่ายังไง นี่คือสิ่งที่ท่านต้องมี Data มีข้อมูลมากพอเพื่อบอกลูกค้า อ่ะท่านดูคนนี้ครับ คนนี้ภรรยานะฮะ เบี้ยประกันเดิมของเขา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทฝากมาสิบห้าปีละ พอมา Mix Port Rider เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเขาพอไหว แต่เขาถามเขาได้อะไรเดิมได้อะไรของใหม่ได้อะไรเขาเห็นปุ๊บเขาโอเคเลย ท่านดูตรงนี้ดูข้างล่างเนี่ยของเดิมเนี่ยเขาได้หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งครบสัญญา พอ Mix Port ปุ๊บระยะเท่าเดิม กลายเป็นได้แสนสองท่านว่ามันมหัศจรรย์ไหม ท่านว่ามันมหัศจรรย์ไหมครับ เนี่ยเบี้ยสามีภรรยาสองคนเนี่ยสี่สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าเนี่ยผมได้คอมเก้าพันถ้าผมไม่เก็บผมได้ค่าเก็บแปดร้อยอ่ะท่านว่าอันไหนดีกว่ากันชั่วโมงนี้กินหน่วยกินศูนย์กินภาค นี่ถามว่าเราต้องมีความรู้มากพอ นี่คือการสอนแบบระบบออนไลน์นะฮะจะเป็น Google Meet จะเป็น Zoom ได้หมด นะฮะเนี่ยกระบวนการสอน iPad MacBook iPhone นี่คือสิ่งที่ผมเตรียมพร้อมและต้องสอนท่าน เรียนแบบจัดเต็มแต่ถ้าผมแนะนำนะฮะถ้าเรียนผ่านระบบ แอล ซี ดี ท่านรับสัญญาณเข้าโน้ตบุ๊กก็ขึ้น แอล ซี ดี work กว่าเยอะ เพราะอะไรฮะ เพราะท่านว่าตัวเลขแบบเนี้ย มันดูแล้วมันเข้าใจง่ายไหมครับท่านจะดูผ่านโทรศัพท์มันรู้เรื่องไหมครับ แต่โอเคล่ะ ในเมื่อมันไม่สามารถรวมตัวกันได้แล้วก็ต้องเรียนผ่าน Zoom Google Meet ไปก่อนแก้ขัดกันไปก่อนไม่เรียนก็ไม่ได้ เอาจะเอาจะเอาคอมจากไหนครับจะเอาเบี้ยจากไหนศูนย์ต้องทำเท่าไหร่ฮะหมื่นห้า หน่วยต้องทำห้าพัน นะครับภาคต้องทำหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วผมถามว่าลูกค้าใหม่หาจากไหนครับ ชั่วโมงนี้ต้องลูกค้าเก่าก่อนเท่านั้นแหละครับแต่ลูกค้าต้องได้ประโยชน์สูงสุดนะฮะไม่ใช่เราได้ประโยชน์สูงสุดนะครับท่านดูครับนี่ของท่านฝ่ายพจนาเห็นไหมเรียนซูมเห็นไหมเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับแปดสิงหาท่านฝ่ายจรัญเรียนเก้าสิงหาอันนี้เรียน Mix Port Saving ที่ผ่านมาเนี่ย Mix Port Rider นะนี่ Mix Port Rider นะ แต่อันเนี้ย Mix Port Saving ดังนั้นต้องแบ่งกลุ่มลูกค้าสายเก็บออมต้อง Mix Port Saving เห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กัน ดังนั้นก็ฝากท่านไว้นะครับแล้วมีโอกาสมาเรียนรู้กันนะครับ ผมภาคโอครับ สวัสดีครับ